ตังโอ อืม ลำตัวตะปุบตะปับ นะครับเป็นตุ่มๆในแบบนี้เลย สวัสดีครับผมพุทธนะครับผม ตอนนี้มีลมพัดแรงแล้วก็เหมือนจะเจอฝนตกลงมาให้ในช่วงระหว่างทางของการเดินป่านะครับ แต่ว่าผมมีอะไรจะให้ทุกคนดูกัน นะครับซึ่งเป็นกิ้งก่าตัวหนึ่งไปล่าเหยื่อมาได้นะครับลักษณะของเขาลำตัวค่อนข้างใหญ่ นะครับแล้วก็มีหนามช่วงปลายหัวผมไม่รู้ว่าเป็นกิ้งก่าสายพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่าป่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าดิบลึกนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนมาดู ลำตัวของเขากันก่อนนะครับ นี่เลยฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะหนีผมหรือเปล่านะฮะพี่ๆอยู่ด้านนู้นเลย ในปากของเขาเนี่ยคาบตัว แมลงไว้นะครับเหมือนจะเป็นจิ้งหรีดป่าหรือเปล่านะ ลักษณะในช่วงส่วนหัวนี่ก็จะมีหนามนะครับ แล้วก็จะมีขอบตาดำๆนู่นเลย มีขอบตาดำๆนะน่าจะนอนดึกหรือเปล่า เจ้ากิ้งก่าน้อย ไปแล้วฮะ ก็เป็นกิ้งก่าสายพันธุ์หนึ่งที่ ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะ เดินลงจากป่าที่นี่กันก่อนนะครับฝนตกมาเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าอาจจะไปหลบฝนยังที่ไหนสักที่หนึ่ง นะครับไปเดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคน ในวันนี้นั้นผมคิดว่าเราคงจะไม่ได้เดินทางเข้าไปยังในป่ากันต่อแล้วนะครับ ก็คงจะอาศัยหลบนอนยังกระท่อมที่นี่สักคืนหนึ่ง นะครับ เข้ามาหลบฝนได้สักครู่หนึ่งเนี่ย ตอนนี้ฝนได้เงียบหยุดตกหายไปละ ซึ่งกระท่อมหลังนี้เป็นกระท่อมของน้าผมนะครับ ที่แกได้เข้ามาปลูกสร้างไว้ นะครับ ยังแปลงดงไร่หมากที่นี่ แต่ไม่มีใครอยู่สักคนเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คืนนี้ก็ขออาศัยหลบนอนที่นี่ก่อนสักคืนหนึ่ง นะครับ วันพรุ่งนี้เช้าค่อยวางแผนกันใหม่ในการเดินทางเข้าป่านะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนมาดูต้นขนุน นะครับ ที่ปลูกติดกับชายป่า บริเวณนี้นะครับ เมื่อปีก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ย ไร่ตรงจุดนี้ขนุนสุกนะครับ ถูกบุกรุกด้วยฝูงหมีที่เข้ามากิน กันเละเทะไปหมดเลย จำได้ว่าจะเป็นต้นนี้ นะครับผมแล้วก็ต้นนู้นนะ นี่จะเป็นเหมือนคล้ายๆ ร่องรอยเก่าไต่ขึ้นไปยังด้านบนนี้เลย แต่ว่าในครั้งนี้ไม่เจอร่องรอยของหมีเลยนะครับ ลูกขนุนสุกเต็มต้นเลย สุกจนเนื้อของเขาแตกออกมาเลยนะเนี่ย ก็เป็นขนุนสองลูกที่อยู่ใกล้กันเลยนะ แต่ว่าลูกนี้เหมือนจะเน่าแล้ว นะครับ แล้วก็เจอร่องรอยของการกัดกิน แทะเป็นรูโบเลยนะครับ น่าจะเป็นพวก กระรอกนะครับ หรือว่าพวกกระแตนี่แหละ นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกนกมาจิกกินอย่างจุดนี้ นะครับ แต่ผมจะเอาลูกนี้ลงไปนะทุกคน แต่ลูกใหญ่มากเลย โอ้โห เจอด้านล่างคิดว่าน่าจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ พอมาดูใกล้ๆแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสักห้าหรือหกกิโลนะครับ ลูกนี้ลูกเดียว มาเดี๋ยวเรา นำลงไปยังด้านล่างนะครับ ไปลองชิมดูกัน ผ่ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ผลปรากฏว่า ขนุนนั้นยังไม่สุกครับ โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> ขนุนยังไม่สุกครับทุกคน ผมอุตส่าห์ลงทุนปีนขึ้นไปนะ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่นะฮะ รสชาติจืดชืดเลย เสียแรงฟรีเลยนะครับ ตาแบกมา ฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับ กระทบกับหลังคาสังกะสี เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ ในการอยู่แบบนี้ ซึ่งในวันนี้ผมจะ นำเสนอเป็นเมนูยำปลาสลิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินหรือเปล่า นะครับ ซึ่งนี่เป็นปลาสลิดที่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้ผมนะครับ เป็นปลาที่ทอดมาแล้วรอบนึง เดี๋ยวผมจะไปทอดใหม่ในน้ำมันซ้ำนะครับ เพื่อให้เขามีความกรอบสักหน่อย นะครับ ส่วนเครื่องยำต่างๆที่เราต้องใช้ก็จะมี ต้นตั้งโอนะฮะพี่ๆ เสียงจะดังมากนะครับ ตอนนี้ผมต้องแข่งเสียงกับสังกะสีสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมีต้นตะไคร้นะครับ มะนาว แล้วก็พริกจินดาแดง องค์ประกอบหลักๆก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แต่ว่าวัตถุดิบที่ผมหามาได้ไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือลูกมะม่วงนะครับมะม่วงผมตามหาสองตลาดไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าขาดตลาดหรือว่าไม่ถึงฤดูกาลที่เขาออกลูกนะครับ ไม่เจอนะ ก็จะใช้เพียงเท่านี้ในการทำกินวันนี้นะครับ ผมหั่นส่วนผสมต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะประกอบไปด้วยต้นตะไคร้นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นพริกจินดาแดง หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นตั้งโอซอย มะนาวอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ว่าพระเอกของเราเลยก็จะเป็นเนื้อปลาสลิดนะครับ ซึ่งผมจะนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆอีกรอบหนึ่ง ในส่วนนี้จะเป็นน้ำมันหมูนะครับ ที่ผมเจียวทำน้ำพริกกากหมูเนี่ยเตรียมมาขวดหนึ่งนะครับ น้ำมันเหมือนจะเริ่มได้ที่แล้วนะ ลงมือทอดกันดีกว่าครับทุกคน น้ำมันเยอะๆก็ดีไปหน่อยนะครับ เราไม่ต้องกลัวไหม้ ทอดให้เขาดูเหมือนกรอบๆนะครับ ดีๆก็ค่อยพัก ขึ้นไว้ สีสันสวยงามมากเลยนะครับ ปลาสลิด น่าจะได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวชุดแรกเรายกไปพักไว้ที่ ใบตองนั้นก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวทอดต่ออีกชุดหนึ่ง ฝนนั้นถล่มลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ยังโชคดีนะที่ในครั้งนี้ผมไม่ได้ไปนอนป่า ถ้าไปนอนป่านี้คงจะ วุ่นอยู่พอสมควร นะครับ ที่ตกในแบบนี้ตลอดทั้งวัน ชุดที่สองของปลาสลิดของผมนะครับ เหลืองสวยแล้วครับทุกคน ใส่รวมกันไปให้หมดเลยนะครับ เพราะถึงยังไงแล้วทุกอย่างก็ต้องคลุกให้เข้ากันอยู่ดีนะพี่ๆ นี่เลยฮะ ตังโอ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับ ต้องมีถั่ว ทอดนะครับ อันนี้เป็นถั่วทอดนะ โอ้ผมใส่มาเต็มกระปุกเลยอ่ะ ผมจะใส่ไม่หมดนะครับ เอาพอประมาณ เท่านี้พอนะครับ คลุกสักหน่อยครับทุกคนก่อนที่เราจะปรุงด้วย ผงนัวนะครับ ตามด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อยแล้วก็บีบมะนาวลงไป น้ำปลาเหยาะๆสักหน่อยนะครับ คลุกให้เข้ากันดีนะครับ แต่ผมดูว่ารสชาติคงน่าจะได้ที่ละนะครับ มีความเปรี้ยว ส่วนผสมต่างๆนั้น รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับยำปลาสลิด นะครับ ในถ้วยนี้แล้ว นี่เลยฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เมนูง่ายๆ ที่ใครก็ทำกินได้นะครับ ยำปลาสลิดของผม สีสันน่ารับประทานหรือเปล่านะครับ มาครับ หากใครยังไม่ได้ทานข้าวเนี่ย คดข้าวมากินพร้อมๆกับผมเลยนะ นี่เลย ยำปลาสลิด หอมมากๆนะครับ เมื่อกี้ผมแอบชิมไปชิ้นหนึ่งละ รสชาตินั้นถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีความเปรี้ยวพอดี นะครับ แล้วก็มีความหอมจากเนื้อปลา นะฮะ อืม ต้องกินรวมกับน้ำยำทุกอย่างที่เราได้หั่นรวมกันไปนะครับ อื้อหือ ลงตัวพอดี ผมจะนำในส่วนที่เหลือนี้ ไปยังกระต๊อบบ้านป่า นะครับ กระต๊อบบ้านป่าอยู่ห่างจากกระท่อมหลังนี้ก็ประมาณสิบกว่านาที นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าพี่ขาวหรือว่าใครเนี่ยอยู่ยังที่นั่นหรือเปล่านะครับ ก็ยัง เอาไปให้กินได้อยู่นะครับ เพราะปริมาณเหลือเยอะเลยนะครับ ที่ผมยำ ไป เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ฝนนั้นหยุดลงละ ไม่รู้ว่าจะตกให้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตกตกหยุดหยุดในแบบนี้ ทั้งเย็นละนะครับ จนมาถึงที่ผมกินข้าวเสร็จนี้ นี่ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติ ที่ผมต้องเดินลัดล้อตามป่าห้วยนี้ขึ้นไปนะครับ จนไปถึงบ้านป่านั้นก็เกือบสิบนาที ผมเดินมาถึง บ้านป่านี้ ท้องฟ้าเกือบมืดเลยนะครับ มืดไวมากๆ จากที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เวลาเพิ่งจะหกโมงห้านาทีเท่านั้น เหมือนจะ มีใครอยู่ที่กระต๊อบนี้นะครับ เจอแสงไฟเปิดไว้อยู่ ได้ชิมแล้วนะครับผม ขาว ขาว ทำอะไร
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
อยู่ข้างล่างเนี่ยมา กินข้าวยัง
กินแล้วเอาอะไรมา
ยำปลาไงกินไม่หมด
ยำปลา
เออ
โอ้โห
ยำปลา
แล้วใครที่ไหนอ่ะ
นอนข้างล่างที่กระต๊อบของน้าดู นี่ฮะ ก็พี่ขาวอยู่พอดีเลย
อืม
ลองชิมดิพี่ขาว
อืมก็
เป็นยังไง
อืมอร่อย
<laughs> พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ วันนี้
อืมอืม
มีทั้ง ลูกเมียพี่ขาวอยู่ด้วย
อืม
นี่นะพี่ขาวแบ่งกันกินนะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ที่ไร่พี่ขาวนะครับ เห็ดโคนขึ้นด้วยฮะทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นเห็ดดอกเล็กนะครับ โอ้นี่เป็นเนื้อย่าง
ก็ก่อนหรือเปล่า
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยอะ อร่อยไหมพี่
อืมอร่อย
<laughs> กินข้าวเลยใช่ไหม
อืมก็
กินไม่อิ่มเลยเนี่ย ขึ้นเมื่อไหร่นะพรุ่งนี้
ยัง ถอนยังไม่เสร็จเลยมาวันอีกวันสองวันอ่ะ
ยาลกอะไรที่ไรอะ
อืม กินอร่อยแบบ
ฝนตก ก็เป็นไปได้ตามที่ผมคิดไว้เลย นะครับต้องมีใครอยู่ที่กระต๊อบนี้นะครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้พี่ขาวเนี่ยอยู่กระต๊อบนี้พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะครับลูกเมียของแกเลย นะครับยำปลาสลิดของผม ก็ถือว่า หมดจานนะครับ อร่อยแบบนี้ไม่ให้หมดได้ไงนะพี่ๆไปครับตอนนี้จะสองทุ่มละ เส้นทางในการกลับไปเรื่อยๆก็จะเปล่าเปลี่ยวมืดๆสักนิดนึงนะครับกว่าจะเดินลงไปถึงอย่างด้านล่างนี้ ส่งเสียงร้องดังมากเจ้ากบตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันคือกบสายพันธุ์อะไรนะครับมีลักษณะลำตัวตะปุบตะปับ นะครับเป็นตุ่มๆในแบบนี้เลย ตัวใหญ่มากๆครับทุกคน โอเค ไม่รบกวนแล้วนะครับปล่อยเขาไปตามธรรมชาติครับ ไม่รู้ว่าในคืนนี้จะมีฝนตกลงมาให้อีกหรือเปล่านะครับตั้งแต่เดินทางมา ในช่วงเริ่มต้นนะครับจนมาถึงในตอนเย็นนี้ฝนนั้นตกตลอดให้เกือบจะทั้งบ่ายนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับพี่ๆในป่าที่นี่มันเป็นป่าชื้น นะครับ ก็อาจจะมีตกลงมาให้ก็เป็นได้ในช่วงกลางดึก แต่ถึงเช่นไรแล้วเนี่ยผมอยู่ยังกระท่อมที่นี่นะครับถูกปกคลุมด้วยหลังคาสังกะสีในแบบนี้ ต่อให้ฝนถล่มลงมาหนักสักเพียงใดนะครับหรือตกมานานให้แค่ไหนก็หายห่วงแน่นอนนะครับของการนอนของผมในค่ำคืนนี้ เริ่มที่จะง่วงละ ไอ้เจ้ากบตัวนี้ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับไอ้กบที่ผมจับเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมาถึงยังกระท่อมนี้นะครับ เสียงดังอยู่ตัวเดียวเลย นะครับ เดี๋ยวคงจะนอนพักกันแล้วนะครับพี่ๆฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆคนเลยนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ผมตื่นสายมากๆเลยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลา เก้าโมงกว่าๆละนะครับ เพิ่งจะลุกออกจากเปลมาล้างหน้าล้างตานะครับ นี่ก็จะเป็นกระท่อมที่ได้นอนกันไปเมื่อคืนนี้นะครับ หลับสบายมากๆ ไม่มีอะไรมารบกวนใจผมแต่อย่างใดเลย นะครับ จะมีก็เสียงหนู นะครับ ผมเจอเมื่อคืนนี้อยู่ประมาณตัวสองตัวด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นหนูป่าที่ เหมือนได้กลิ่นอาหารแล้วก็มาหากินยังบริเวณกระท่อมหลังนี้ นะครับ แต่คลิปในการเดินทางของเราในครั้งนี้เนี่ยยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในคลิปถัดไปนี้ผมจะพาทุกคนนั้นเดินป่าเข้าไปยังในจุดที่ลึก นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปหาทำเล นะครับในการนอนป่าอย่างที่ไหน นะครับ ก็ต้องฝากทุกคนติดตามคลิปนี้นะครับ ถัดไปได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะออกเดินทางกันก็คงจะต้องต้มน้ำชงโอวัลตินนะครับ กินอะไรรองท้องในช่วงเช้านี้ก่อนนะครับ